สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้อาหารปลานะครับ แล้วก็ มาเล่าเรื่อง ต่างๆให้ฟัง อัปเดตกันนะครับ วันนี้ คือปลาบ่อนี้นะครับ ตอนนี้ได้4ตัวโลแล้วนะครับ ปลาทับทิมชุดนี้นะครับ เลี้ยงประมาณ จะเข้าเดือนที่6แล้วนะครับ ปลาชุดนี้ซึ่ง มันปัญหามันเยอะนะครับ เป็นปลาทับทิมชุดแรก คือ เกิดโรค2รอบติดต่อกัน ซึ่งทำให้ผมเนี่ยต้องงดอาหารนะครับผม ก็เลยการโตของปลาก็เลยชะงักไป ตอนนี้มัน เย็นมากนะครับ ปลาก็เลยไม่กินอาหาร ไม่ค่อยกิน ผมก็ให้อาหารไปรอบนึงแล้ว เดี๋ยวมาดูปลายอนกันนะครับ อันนี้เป็นปลายอนนะครับผมอายุประมาณ3เดือนนะครับ เข้าเดือนที่3แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ไซส์ก็ประมาณ15 เซน ถึง20 เซนแล้วนะครับ คือ ปลาเขา
โอ้
เริ่มหนาขึ้นนะครับ
มาลองดูดิ
ตอนนี้น่าจะอยู่เหลือไม่ถึง 9,000 ครับ เหลือสัก 8,000 ตัวก็ยังดีนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะตักให้ดูไซส์ด้วยนะครับ
อืม มันไม่รอดตาเหรอ
ไซส์ก็ ประมาณนี้นะครับ นะครับ คือมันมีโตกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ผมตักแค่ตัวเดียวโอเคครับผม โดยรวมก็ โอเคนะครับ ไปเรื่อย แล้วก็ ถ้าเกิดเลี้ยงไปเรื่อยๆได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ค่าน้ำค่าไฟผม ลดลงมาแล้วนะครับ ค่าไฟก็ลดลงมาในช่วง กลางๆแล้วนะครับ ไม่สูงมากเกินไป คือตอนนี้เราก็ พยายามพยุงตัวนี้ไป อาหารก็จะหมด คงต้อง ให้แม่บ้าน <laughs> กู้เงินอีกทีหนึ่ง <laughs> ครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ก็ต้องหมุนต้อง สู้กันต่อไปนะครับ คือ ผมก็จะ มันก็ต้องทำนะครับผมได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ คือ เราก็ต้องหาวิธีหาเคล็ดลับที่จะให้มันมีผลกำไรไปในตัวนะครับ คือของพวกนี้มันต้องใช้เวลานะครับ เราต้องรอดูการเจริญเติบโตของเขา เราใช้อาหารไปเท่าไหร่ เราเลี้ยง กี่เดือน นะครับผม เราหมดกับอะไรมากมาย แต่ คือตอนนี้ก็โอเคครับ ผมสังเกตอาการปลาเป็นหลักนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยว มาดูปลาทับทิมชุดนี้กันนะครับ
อื้อฮือ ตัวเองเอาไปไกลๆ
อันนี้ก็ ผมเลี้ยงมาประมาณ15 วัน ตอนนี้อาการตายก็ไม่ตายแล้วนะครับ หลังจากผม ให้ยารักษา อัดด่างทับทิมแช่เข้าไป 1,000 ตัวตายไปประมาณสัก300 ตัวได้ <laughs> เหลือสัก700ก็ดีนะครับ จะได้แบ่งไปบ่อนั้นด้วย คือยกเข้าบ่อนั้นหมดเลย แล้วก็จะเอาปลาชุดใหม่มาลงต่อนะครับ เราก็จะหมุนเวียนกันไป ก็โอเคนะครับ ภาพรวม เดี๋ยวมาเล่าเรื่องบ่อนี้ บ่อใหม่นี้ ส่วนบ่อนี้ของผม ผมก็จะ ผมลองเพาะพันธุ์ปลาชะโอนชุดที่2นะครับ ชุดนี้ ผมก็ทำไว้เยอะอยู่ ผมทำไว้3 ชุด นะครับผม ปลาประมาณ2 กิโลได้นะครับ ที่ผมเอามาทำ เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะเอาไว้อนุบาล ตอนนี้ก็ฟักแล้วครับ เป็นตัวแล้วติดถุงไข่แล้วนะครับ อยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมบ่อทำความสะอาดเพื่อที่จะ เตรียมให้ลูกปลามาลงกัน ถังนี้ผมเลี้ยงปลารามิเซียมนะครับไป เดี๋ยวมันจะเป็นอาหารปลาในอนาคตอีกนะครับ ผมจะเอานมจืดนะครับมาเทลง มันก็จะเกิด เขาเรียกพารามิเซียมนะครับ อาหารธรรมชาติ เอาไว้ให้ลูกปลาชะโอนอีกทีนึง ในถังกรองนะครับ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เพราะว่าผม เคยทำบ่อบ้านไปแล้วผมสังเกตว่ามันเกิดอาหารทางธรรมชาติด้วยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ คือบทสรุปก็คือ ตอนนี้เราก็ยัง มองหา ช่องทางนะครับ เพื่อที่จะให้อยู่ตัวต่อไปนะครับ มันก็เริ่ม จะเข้าที่เข้าทางนะครับ หลายๆอย่าง ผมก็ ต้องเอาตัวนี้ให้โตเพื่อที่จะขายปลาทับทิมให้ได้นะครับว่า ตลาดปลาทับทิมเป็นยังไงบ้างนะครับ ผลการตอบรับดีไหม แล้วก็รสชาติของปลาที่เราผลิตออกมาเนี่ย พอที่จะดันราคา ให้สูงกว่าราคาปลาตลาด หรือปลาบ่อดินได้ไหมนะครับ เพราะว่าเราขายปลีกเอง อันนี้ผมจะต้องหาข้อแตกต่างตรงนี้ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะผมจะเพิ่มผลกำไรตรงนี้ กิโลละ เพิ่มขึ้นสัก5 บาทก็ยังดีก็ยังเป็นส่วนต่างนะครับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟไปได้อยู่ ผมก็ต้องมองจุดนี้ให้เยอะนะครับ ตอนนี้ผมทำเป็นน้ำเค็มนะครับผม แล้วเราก็ต้องเอาเกลือมาเติมเข้าไปอีก ก็โอเคนะครับผม สุดท้ายก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่องป.ป.พอเพียงนะครับ สวัสดีครับ